อะไรกันเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมโลกมันโง่
เพลงอะไร
ทำไมฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
อืม
ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้
เพลงอะไร <laughs> ร้องให้จบร้องให้จบ
กลัวแล้วจ้าไอ้ก็กลัวแล้ว
ร้องให้จบร้องให้จบร้องให้จบแล้ว ร้องให้จบ
เบิ้ลกลัวแล้ว
อืมอะไร
กลัวแล้ว
ร้องให้จบสิคะ
A B C เพลง A B C เดี๋ยวก็ร้องเพลง
ร้องร้องร้องให้จบร้องให้จบแล้วจบ ร้องให้จบ แล้ว
A B C เหรอ
อืม
A จะให้ร้องเพลง
ร้องให้
A B C
แล้ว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 
หรือ
โอ้ยเปิดหนังสือด้วย เดี๋ยวร้องเพลงให้นะโจฟังก่อนเลย
ที่หน้า
อะไร
เลือกของกินของใช้เขาท่าต้องดูให้เต็มตา
อะไร อะไร
เต็มตา
อะ
เขาดูกันที่ฉลาก ที่ฉลาก
อ๋อครับเข้าบ้านได้แล้วครับไม่มีอะไรครับเข้าบ้านได้แล้วครับ
อูเดอูเดอูเด เขาดูกัน
ดู
ฉลากดูที่ฉลาก
อืม
ฉันเลือกตัวเธออยู่ที่หน้า อย่าลอยก็ไม่แย่
อะไรอะไรอะไร
ไม่แล้วมันไม่แล้ว
ผมร้องเพลงไม่จบให้นะโจฟังไม่จบเลย
มันงงแล้วมันงงแล้วมันทำไม่ได้แล้ว อะไรหมดมา
อืม
อะไรหมดมา